ครับ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องจิ้นเรื่องที่เขาจินตนาการขึ้นมาสามีแห่งชาติอะไร <laughs> ได้เคยเข้าไปเห็นใน YouTube บ้างเหมือนกันในเรื่องคอลัมน์พวกนี้ก็ก็ยินดีนะก็ยินดี ยินดีเป็นของทุกคนแล้วกัน <laughs> รู้สึกตกใจแล้วก็ประหลาดใจมากว่าเออเขาจับมุมไหนเขาอาจจะมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะมองมองข้ามไปก็ได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่เปิดใจแล้วก็ให้โอกาสเราครับ คือส่วนตัวผมไม่รู้ไม่ได้รู้จักคุณแอฟเป็นงานส่วนตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของแฟนคลับหรือใครก็ไม่ทราบเหมือนกันตั้งเรื่องนี้ขึ้นมาผมก็เพิ่งทราบได้ไม่กี่วันนี้เหมือนกันครับ
ความรู้สึกแรกที่ทราบมันเป็นยังไงพี่แพท
ประหลาดใจเพราะไม่น่าจะมาเชื่อมโยงกันได้นะครับเเพราะว่า โดยผมก็ไม่รู้ว่าเขามองยังไงนะเออว่าเขาคิดอะไรยังไงเหมือนกันนะผมผมเดาไม่ออกเหมือนกันว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไงครับ
แต่ส่วนตัวพี่แพทรู้จักพี่แอฟ
รู้จักสิครับใครก็รู้จักครับเขาเป็นนักแสดงแล้วก็พิธีกรที่มีความสามารถมากครับแล้วก็สวยมากด้วยครับ
ใจเรามันเป็นยังไงพี่พอมันมีกระแสนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม รู้สึกตกใจแล้วก็ประหลาดใจมากว่าเออเขาจับมุมไหนคืออยากจะทราบไงว่าตอนที่เขาคิดเนี่ยเขามองเห็นอะไรผมว่า เขาอาจจะมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะมองมองข้ามไปก็ได้อะไรบุคลิกหรือเปล่าหรือ อะไรมันค่อนมันค่อนข้างต่างนะผมว่าแล้วก็เรื่องงานละครตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้อยู่ในใจ
ค่ะ
นะครับอยากจะมุ่งไปเรื่องงานเพลงก่อนนะครับแต่ตัวเองไม่ได้ปิดกั้นเรื่องงานละครเคยได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าเป็นงานที่สนุกดีแล้วก็น่าสนใจเห็นนี้ว่าอาจจะต้องหลังๆจากงานเพลงงานคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้ไปก่อนครับ
อาจจะพอมีกระแสนี้มันก็มีบางส่วนห่วงเนาะแฟนคลับบางห่วงห่วงพี่แพทบ้างห่วงพี่แอฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เราเรามองยังไงพี่ในมุมของ
ครับ ครับ ก็ ผมว่าไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องจิ้นเรื่องที่เขาจินตนาการขึ้นมากันเองอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับครับ
ก็คือเรียกว่าแฟนๆอยากเห็นผลงานแหละอาจจะอยากเห็นพี่แพทเล่นละคร
ครับ อืมก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้อืม
อีกเรื่องหนึ่งพี่แพทมีคนบอกว่าตอนนี้ยกให้พี่แพทเป็น daddy เป็น daddy ของทุกคนแต่
อ๋อ ครับ
daddy ในความหมายไม่ได้แปลว่าพ่ออย่างเดียวหมายถึงอาจจะ สาวๆจะมโน daddy ที่
สามีแห่งชาติอะไร <laughs> ได้เคยเข้าไปเห็นใน YouTube บ้างเหมือนกันในเรื่องคอลัมน์พวกนี้ก็ก็ยินดีนะก็ยินดี ยินดีเป็นของทุกคนแล้วกัน <laughs> ก็ผมผมไม่ได้ติดใจอะไรก็น่ารักดีก็เป็นเรื่องที่แบบกุ๊กกิ๊กน่ารักดีเป็นเรื่องของคนที่เขาชอบเราที่เขาปลื้มเราอะไรเงี้ยผมก็ก็ยินดีนะยินดีไม่ได้ว่ารู้สึกอะไรหรอกก็มีความสุขดีครับครับ
ตอนนี้เป็น daddy แห่งชาติไปแล้ว
ครับ
เออเพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าเอ้ย
อืม
อาจจะคิดว่าเฮ้ยผู้ชายหลักสี่เหมือนพี่แพทแต่คือยังดูแลตัวเองดียังทุกอย่างยังหล่ออะไรเงี้ยเขาก็เลย
อ๋อครับครับ
สาวๆมโนอย่างเงี้ยพี่แพท
ครับครับก็ก็ก็ ก็อะไรมีความสุขก็เต็มที่เลย <laughs> ยินดีครับยินดีครับ
ยินดีเป็น daddy ของทุกคน อ่าจริงๆอย่างตัวเราคิดไหมพี่ว่าอุ้ยพอออกมาแล้วกระแสมันจะทุกอย่าง
ยินดีครับ โอ้โหไม่คิดหรอกครับมันไม่คิดหรอกครับมันเกินเกินเป้าหมายเกินสิ่งที่เราจินตนาการไว้เยอะมากๆเลยครับ มันเป็นเรื่องที่ เกินความคาดฝันดีกว่าว่าเราจะได้รับการตอบรับเยอะขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่เปิดใจแล้วก็ให้โอกาสเราครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ก็ยอมเป็น daddy เป็น
ได้ครับยินดี ยินดียินดีครับยินดี
จริงๆตัวเราแอบเขินไหมพี่แพทที่แบบคือมัน คนที่ปลื้มพี่แพทมันไม่ใช่แค่วัยเดียวแล้วตอนเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
เด็กวัยรุ่นก็ปลื้มพี่แพท
ก็มีแล้วก็รุ่น
สูงวัยไปเลยก็ปลื้ม
รุ่นพี่รุ่นป้ารุ่นแม่ <laughs> ก็มีครับมีเยอะ
เออ
ก็ไม่ไม่ไม่เขินหรอกครับก็เป็นเรื่องที่แบบน่ายินดีด้วยซ้ำที่มีคนเขาชอบเราเนาะครับผมก็รู้สึกต้องต้องขอบคุณพวกเขาด้วยซ้ำนะที่ที่ชื่นชมเราครับ
อีกเรื่องหนึ่งพี่แพทหลายๆคนรู้สึกว่าเอ๊ะพี่แพทเคยตอบเรื่องความรักไป
อืมครับผมยังโอเพนแต่ไม่ได้โฟกัสเป็นเป็นหลัก ไม่ได้เป็นสิ่งที่ จะต้องมีต้องหาอะไรเงี้ยครับก็ให้เป็นเรื่องของธรรมชาติไป
อืมเพราะหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะสาวๆที่จะมาดูแลหัวใจพี่แพทล่ะตอนนี้
ครับ มีโอกาสครับ <laughs> มีโอกาสแต่ว่าคืออย่างที่บอกว่า ยังไม่ได้รีบเร่งหรืออะไรนะก็ไปเรื่อยๆปล่อยเป็นเรื่องของธรรมชาติไปแต่ตอนนี้ก็ มุ่งไปเรื่องการทำงานนะฮะเรื่อง แฟร์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้อยู่ในในความคิดสักเท่าไหร่ตอนนี้ครับ
สเปคยังเหมือนเดิมไหมพี่
สเปคผมไม่มีสเปคไม่มีสเปคก็เจอคุยใช่ก็โอเคแหละมันไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่าต้องผอมต้องดำต้องผมยาวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ แล้วแต่กรณีไป
อื
นะครับ
มอ่ะ
อาจจะเป็นคำตอบของผู้ชายเจ้าชู้
<laughs> เพราะมันจะมีแฮชแท็กเวลามีข่าวพี่แพทเรื่องความรักจะบอกเอ๊ะมันจะมีแฮชแท็กว่าอย่าไปแหย่เสือหลับนะอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่หลับอยู่หลับอยู่
เออยอมรับว่าตัวเองเป็นเสือหลับพี่
<laughs> หลับอยู่หลับอยู่ <laughs> ไม่ไม่เลยไม่เลยก็อยากทำงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
เพราะตอนนี้ยังไม่ได้โฟกัส
ผมอยู่ข้างในมานานแล้วก็เสียเวลาที่จะอยู่กับครอบครัวไปเยอะนะครับผมก็อยากจะใช้เวลาตรงนี้ชดเชยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวใช้เวลาว่างหลังจากการทำงานอยู่กับครอบครัวอยู่กับท่านอะไรอย่างเงี้ยผมว่า ผมมีความสุขในทุกวันนี้โอเคแล้วแล้วก็อยากจะใช้ช่วงเวลานี้ชดเชยให้เขา
พี่แพทขออนุญาตถามคุณพ่อคุณแม่ยังหวังอยากอุ้มหลาน
เอ่อผมไม่ทราบนะแต่ว่าคุณแม่เขาบอกว่าไม่ต้องไม่มีหรอก <laughs> ไว้อายุหกสิบค่อยมีเขาบอกว่าโอ๊ยถึงหกสิบแล้วใครจะเอาอะตอนนั้น <laughs> ก็
อะ เพราะอะไรอ่ะพี่แพททำไมคุณแม่ถึง
เขาหวงเขาหวงเขาหวงเขาเขาเหมือนกับว่าเขา เขาจากลูกเขามานานเพิ่งได้ลูกเขาคืนเขาไม่อยากให้ใครอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละครับ
ยังไม่อยากให้เราแบ่งหัวใจไปให้ใคร
อ่าใช่ใช่ใช่
ซึ่งตอนนี้ก็ทำตามคำบอกคุณแม่ไป
ใช่ครับผม
เกาะติดวงการบันเทิงทั้งวัน